สวัสดีครับ ผมนายอุดมชยศนายกเทศมนตรีตำบลก้อ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงาน ฮ่วมฮีตฮอย มากอยเมืองลี้นะครับ ของโครงการชุมชนลี้มีความสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง คณะวิทยาการจัดการนะครับ สำหรับเทศบาลตำบลก้อนะอยู่ในอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ซึ่งเรามีการบริหารจัดการขยะ ด้วยดีมาตลอดนะครับ ซึ่ง ในสังคมปัจจุบันนะมีการขยายตัวอย่างกว้างขวางทำให้ปริมาณขยะนั้นเกิดขึ้นอย่างมากมาย และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการขยะนะจึงเป็นหน้าที่ของเทศบาลโดยตรง ที่จะทำให้ขยะในชุมชนลดน้อยลง และชุมชนเราสะอาดมากขึ้น
ซึ่งปัญหาขยะในปัจจุบันเป็นปัญหาที่นับวันจะเพิ่มความยุ่งยากให้กับชุมชนนะครับ เพราะว่าการขยายตัวของจำนวนประชากรในพื้นที่ตำบลก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกๆปีทำให้มีขยะจำนวนมากเกิดขึ้นนะครับทำให้การบริการจัดการเนี่ยทำให้เกิดการสิ้นเปลืองนะครับ โดยการบริหารจัดการขยะของเทศบาลเราจะเริ่มจากการเดินรณรงค์นะครับ ร่วมกับโรงเรียนบ้านก้อจัดสรรเพื่อสร้างความเข้าใจและปลุกจิตสำนึกนะครับให้กับน้องๆนักเรียนเยาวชนนะครับนักศึกษานะครับ รวมถึงพี่น้องชาวบ้านตึงสี่หมู่บ้านนะในการรณรงค์เพื่อมีการ ลดและคัดแยกขยะนะครับ ซึ่งในการคัดแยกขยะนั้นนะครับเราสามารถกระทำได้ในชุมชนเองนะครับ โดยขยะในปัจจุบันนี้จะแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะครับ โดยเฉพาะหนึ่งนะครับขยะทั่วไป ซึ่งเป็นขยะที่สามารถทิ้งได้ในถังขยะ ซึ่งเทศบาลได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับสองจะเป็นประเภทขยะเปียก ขยะเปียกซึ่งจะทิ้งในถังนะครับ อันนี้เทศบาลได้จัดการเตรียมไว้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว สาม ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แหมต่อหนึ่ง ซึ่งโครงการนี้นะครับทางเทศบาลตำบลก็ร่วมกับประชาชนใน ในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับในการทำธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ โดยการสนับสนุนให้ชาวบ้านนะพ่อแม่พี่น้องได้เอาขยะมาทิ้งในส่วนกลางนะครับ คือหอประชุมของแต่ละหมู่บ้าน โดยเฉพาะขยะที่สามารถขายได้อย่างเช่น ขวดหรือพลาสติกต่างๆนะครับ อันนี้จะเอามาทิ้งในหมู่บ้าน หอประชุมหมู่บ้านนะครับ เพื่อให้พ่อหลวงบ้านกำนันหรือว่าเจ้าหน้าที่คณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อได้เอาไปขายและนำเงินเข้ามาสู่ชุมชนได้นะครับ แล้วขยะอันที่สี่คือขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อนี่คือเป็นขยะที่เราจะแยกไว้ต่างหากนะครับ ขยะติดเชื้อนี่เราจะส่งกับ รพสตตำบลก้อนะครับ เพื่อที่จะส่งให้กับทางสาธารณสุขอำเภอลี้นะครับ ในการกำจัดขยะต่อไปนะครับนะจากการรณรงค์นะครับ สร้างความเข้าใจและปลุกจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเยาวชนนะครับ รู้จักวิธีในการบริหารจัดการขยะ รู้จักวิธีในการแยกขยะครับ ขยะทั่วไปขยะเปียกนะครับทำให้ง่ายต่อเทศบาลในการบริหารจัดการขยะนะครับ สอง การตื่นตัวของชาวบ้านนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าชาวบ้านเนี่ยมีการตื่นตัวกับชุมชนนะครับ โดยมีการนำขยะมาร่วมกับธนาคารขยะเป็นจำนวนมากนะครับ สาม มลพิษทางอากาศนะครับ มลพิษทางอากาศลดน้อยลงครับจากการบริหารขยะของเรานะครับ เป็นที่มาของข้อ สี่ คือสุขภาพอนามัยของคนในชุมชนนะครับทำให้สุขภาพอนามัยของคนในชุมชนนั้นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น
ครับและในท้ายที่สุดนี้ทางเทศบาลตำบลก็ขอขอบพระคุณกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางคณะวิทยาการจัดการที่มีโครงการดีๆให้กับอำเภอลี้และตำบลก้อในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ